บัวเป็นเก๊กเรามาอยู่เมืองไทยเรามาจากเมืองจีนเรามาอยู่เมืองไทย เป็นเก๊กเรามาอยู่เมืองไทยเรามาจากเมืองจีนเรามาอยู่เมืองไทย
แล้วก็หมอนี่ก็ไม้ฟาดใส่นี่ผม อ่า มื้อวานนี่ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่าๆนี่แหละ สิบเอ็ดโมงสิบ สิบนาทีนี่แหละ ก็นอนอยู่ในห้องอยู่บ้านผู้เดียว น้า น้าข้างบ้าน น้องเขยอีแม่นี่ก็มาเคาะประตูว่าเขามาจ้างหมอลำเด้อ ก็เลยออกมา เห็นผู้ชายยืนอยู่หน้าบ้านสองคนก็ ไปหวัดดีทักทายหวัดดีครับ มาจ้างหมอลำบ่แม่นครับ ก็เลยเอิ้นไป คุยหลังบ้าน นั่งอยู่แคร่หลังบ้าน เอ่อ เอาน้ำออกมาให้กิน คุยกันได้สักพักหนึ่งว่าสิไปประมาณสองสามคำนี่ว่า สิจ้างไปเล่นอยู่ยโส อำเภอกุดชุม ราคาเท่าใดไปแต่กับหมอลำฝ่ายหญิง คุย คุยได้ส่ำนั้นล่ะ สักพัก คนที่สามย่างมา ผู้ชาย คนนี้ คน คนมายืนข้างนี่ก็ล็อกคอเลย ล็อกคอแล้วก็ มันก็บอกว่าอยู่ซื่อๆ ผมก็เลยฝืดดอก ผมตี ตีหมอที่ล็อกคอก่อน แล้วก็หมอนี่ก็ไม้ฟาดใส่นี่ผม ผมก็ตกแคร่ เออ ก็รุมมันก็รุมตีเอา นำดึงเสื้อก็ดึงเสื้อขาดเบิด
ที่ทำร้ายเรามีจักคน
สองครับ สองคน
แล้วอีกคนที่ลงมานี่เขาเป็น
คนหนึ่งนี่บ่ได้เฮ็ด แต่ว่าผมหันไปแวบๆมันคล้ายๆถือโทรศัพท์นี่ล่ะ
เอ่อ ปัญหากับไผบ่เรื่องของการแสดงอิหยังจั่งซี้
การแสดงก็ บ่มี แต่ว่าหน้าเวทีมันก็มีแหน่ล่ะกับหมวดวัยรุ่นกับพวกขี้เหล้าขี้หยังก็ธรรมดาแหน่ แต่ก็คิดว่าสิ บ่น่าสิมาทำร้ายกันปานนี้
เรื่องผลประโยชน์จั่งซี้ เราเคยได้ไปขัดแย้งทางผลประโยชน์กับไผบ่
อืม อันนี้ก็ บ่แน่ใจคือกันครับ แต่ว่าโดยส่วนตัวก็บ่มี อาจสิ อาจสิบ่ถูกตาไผก็แต่ว่าเราก็บ่รู้ เราก็แสดงในตามที่เรา เราแสดงนั่นแหละ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าสิ ถูกใจถูกอิหยังเขาบ่ก็ ก็บ่รู้คือกัน
งานเป็นใดคะ
ก็มาเรื่อยเรื่อยครับอ้าย เข้ามาเรื่อยเรื่อยอยู่
แล้ว แล้วคนที่มาทำร้ายเราเนี่ย ตามรูปพรรณสัณฐานเขา เขาเป็นจั่งใดคะ อายุประมาณเท่าใด ลักษณะ
อ่าอายุประมาณ สามสิบ สามสิบห้าขึ้นครับ สามสิบห้าขึ้นถึงสี่สิบห้า
เขาแต่งตัวจั่งใดคะมา
อ่า ใส่กางเกงยีนส์ เสื้อดำทั้งสามคนเลยครับ เสื้อยืด เสื้อยืดสีดำทั้งสามคน
ลักษณะท่าทางเป็น
ลักษณะท่าทาง อืม เป็น ชาย หุ่นใหญ่เติบอยู่ครับ สูง คนหนึ่งก็สิสูงร้อยแปดสิบพู้นล่ะ คนหนึ่งก็ส่ำผม สอง สองคนนี่ส่ำผมนี่ล่ะ
เรามาเจอแบบนี้แล้วเราต้องยกเลิกการแสดง
ยกเลิกครับอ้าย ยกเลิกเบิดเลยครับ เพราะว่าเราไปเล่นให้เพิ่นบ่ได้
ที่
รับมาจักงานแล้วตอนนี้
ที่รับมามี
ตอนนี้ติดไว้อยู่สี่งานครับ
คือต้อง ต้องยกเลิกให้ผู้อื่นไปแสดงแทน
แม่น ก็ต้อง ต้องคุยกับเจ้าภาพว่าเอาผู้อื่นไปแทน เพิ่นก็เห็นใจอยู่ดอก เพราะว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ